ใครแน่จ้านี่บ่ได้รอดปานใด มีนาซิด อันหม่องที่มีนานั่งอยู่น่ะก็เห็ดเด้อจ้ะ Hon sitter på svamp.
Jag vet. Lyssnar ju inte.
แน่ นางเว้ายากยากจ้ะพี่น้อง คันสิบ่ฟัง เฮาเว้าจั่งใดก็บ่ฟัง หน้ามึนๆ สลาดกะคักอยู่นี่จ้ะ บ่แม่นว่านางบ่รู้เด้ นางรู้ทุกอย่าง แต่ถ้านางบ่อยากเฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด ถ้าสิเฮ็ดบ่ให้เฮาบอกยาก เห็นเห็ดนี่นั่งเลยจ้ะ นั่งเฝ้าบ่มาใกล้ดอก แต่คันยามสิดื้อนี่ เห็นเห็ดนี่ย่างไปนั่งทับเป๊ะลง Ja, jag pratar om mina. Hon lyssnar inte.
Inte så bra.
Nej, hon gör som hon vill. พ่อบ้านลาวว่าจะเว้าอีหยังว่าซั่น ข้อยลาวว่าข้อยเว้าพื้นมีนา มันเว้ายาก นี่จ้ะ เอาสิหยุมขึ้นเบิดเหง้าปุ๊บ โอ้ย นี่จ้ะ อันยามหาจังหนึ่งก็ดอกใหญ่กว่านี้ก็บ่ให้เฮาเก็บ หายามอยากเก็บก็เก็บไปหมด
Hittar de dig, Mina?
หมด หมด พุ่นน่ะ <laughs> อยู่นำอันขามีนา Jättefin det mina rumpa. เบิ่งเด้อจ้า ถ้ามีนาลุกขึ้นนี่ เห็ดนี่สิเป็นสภาพใด
Såna ska du leta.
อ๋อ
Här ska du leta.
เพิ่นบอกหมาเพิ่น
Precis, duktig tjej.
ให้ดมเบิ่งเห็ด
Oj, vad stor ben du kommer få om du hittar.
ยามนั้น ตามมานี่นำจ้าบัดนี้ โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ถ้าแม่นดอกใหญ่นี่เอาหนีบ่หมดเลยจ้าเนี่ย
Hello.
ฮัลโหล Bra, Mina, tack. Ja, den är öppen. นก
Gillar inte att vi är här, kanske.
Kanske.
Vill vara själv.
Ja, vad gör ni då? Jag ska sova. ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง อัน พากันอยู่ในป่าอยู่
Nöjd i alla fall.
แหม ข่อยถอนซอยเพิ่นให้เพิ่นเป็นคนเก็บขี้หญ้าออกจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ เกิดติดกันคักหลายจ้ะ เขาใหญ่บ่ทัน แบบว่า มันแน่นกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเกิดแบบเกิดจิมๆ กันนะแม่จ้า หรอ ก็เลยบ่ใหญ่ คือผักเฮาหว่านนี่ล่ะจ้ะ อ๋อ <laughs> Ja, jag sa de växa som nära. Varför de kan inte stora fot. ไปซะจ้าน้อยๆ